เออรถมาแล้วท่าน รถมาแล้วฝนก็ตกก็ยังรับกันไม่ได้นะเดี๋ยวรอตรวจรับว่ามันครบทั้งสามร้อยกว่าข้อใน ที โอ อาร์ ไหมนะครับขอบคุณลูกเพจทุกคนขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันสนับสนุนขึ้นมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนละบาทคนละเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้มันยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เสียอย่างเดียวไม่มีป้ายมามีรถคันใหญ่ไหม
คันใหญ่ครับชอบครับ
ชอบไหมเออ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากรรมการตรวจสภาพกลางสายฝนกรรมการของเรามีครูธรรมนูญครูเก่งแล้วก็อาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพรองนะครับยังไงก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับมันไม่ได้หมายว่ารถมาส่งแล้วเราจะได้รถเลยนะตรวจก่อนเห็นปึ้งนี่ไหมอันนี้เราเรียกว่า ที โอ อาร์ เป็นสเปครถที่เราขอไว้ให้ผู้รับเหมาหรือว่าบริษัทรถทำตามประมาณสามร้อยกว่าข้อรถคันนี้จะต้องตรงตามสเปคที่เราขอเราจะมีราคาเราเรียกว่าราคากลางเราไปแอบไปสืบราคามาว่ารถรุ่นนี้สเปคเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่สืบมาเสร็จปุ๊บเราก็มาทำเฉลี่ยว่ามันควรจะเป็นราคาเนี้ยประมาณล้านแปดเนี้ยเสร็จปุ๊บเราก็จะประกาศว่ารถสเปคเนี้ยสามร้อยกว่าข้อที่เราทำมาเนี้ยในราคาหนึ่งล้านแปดเนี่ยใครอยากจะมาแข่งบ้างเราก็จะประกาศก็จะมีบริษัทที่เขาทำรถอะมาแข่งเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะไม่สูงมากซึ่งต้องขอบคุณเขามากเพราะว่าเขาสู้ราคาบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็นกรรมการนะครับแต่เราอยากรู้ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการตรวจรับนะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังตรวจรับทางบริษัทเขาสามารถนำรถมาส่งเนี่ยเขาทำครบ ที โอ อาร์ ไหมสามร้อยกว่าข้อ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลากันค่อนข้างนาน ผลต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพรองนะครับที่ท่านเสียสละมานะครับร่วมเป็นกรรมการตรวจรับให้กับเราด้วยนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะต้องชี้แจงว่าตั้งแต่ขั้นตอนของการทำ ที โอ อาร์ นะครับในการออกสเปครถเนี่ยเราก็ได้ที่ปรึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพรองรวมถึงคณะกรรมการตรวจรับนะครับเราก็ได้คณาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพรองเนี่ยมาช่วยในการตรวจรับด้วยเพราะว่าลำพังครูของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญที่จะต้องออกแบบสเปครถหกล้อรับส่งนักเรียนหรือแม้แต่ทั้งตรวจรับขนาดนั้นนะครับไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลยแล้วก็เขาก็เสียสละมาก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารจากวิทยาลัยการอาชีพรองด้วยที่อนุญาตนะครับให้อาจารย์มาช่วยเราด้วยขอบคุณมากๆครับมีกรรมการสถานศึกษาชาวบ้านนักเรียนคณะครูมารอกันอยู่รถไหมเป็นจะได้พ้องไหม
งามดีลูกเยี่ยมมากๆเลยสุดยอด
คุณยายรถเป็นจะได้พ้องนะครับ
โอเคครับโอเค
ดีนอ
ลูกหลานเขาก็จะได้มีความปลอดภัยดีขอบคุณคุณครูด้วย
โอ้ขอบคุณครับผมเป็นยังครับผมเป็นยังจริงๆมาใจของผมเลยของคนดูทุกคนแล้วก็ของชาวบ้านของกรรมการทุกคนช่วยกันถ้าผู้ปกครองถ้ากรรมการบอกอนุญาตกับสามารถจะเป็นโครงการนี้ได้ต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับเป็นจะได้ไหมครับรถใหม่
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยใหญ่โอโถงสะอาดแข็งแรงโอ้โหเด็กๆเลยก็ชอบมากเลยนะ
นี่คือ ที โอ อาร์ ที่บริษัทเขาต้องทำสามร้อยกว่าข้อแล้วคือเขาดีมากนะกูจะบอกให้คือเขาแบบทำมาเป๊ะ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 เขาแยกมาให้เลยข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้นะนะนะอันนี้คืออยู่ตรงนี้อันนี้คืออยู่ตรงนี้คือเขาทำมาแบบละเอียดเลยเนี่ยคือนอกเหนือจากที่เขาจะเอารถมาส่งแล้วนะครับทางบริษัทใจดีเอาไอศครีมมาแจกเด็กๆทุกคนในโรงเรียน คือไม่ได้บอกว่ารถมาถึงแล้วเราจะรับนะตรวจให้มันตรงสามร้อยกว่าข้อก่อนถ้าข้อไหนที่ยังไม่ตรงหรือต้องแก้ไขก็ต้องแจ้งกลับไปให้เขาไปแก้ไขให้มันถูกต้องแล้วก็มาส่งอีกรอบนึง
คือมันจะมีสอง step ส่งมอบแล้วตรวจรับขั้นตอนเนี่ยคือส่งมอบตามกำหนด แล้วกรรมการตรวจรับได้เข้าเช็ค แล้วเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่ตรงตามสเปค ทางโรงเรียนก็จะยังไม่ตรวจรับ แต่จะทำเป็นหนังสือแจ้งเป็นข้อๆให้เขาว่าต้องแก้ไขตรงไหนตรงไหน ส่งให้เขาก่อน เมื่อเขาแก้ไขเสร็จแล้วอะเขาจะส่งหนังสือกลับมาว่าได้แก้ไขตามนี้แล้วนะ แล้วเราก็มาตรวจรับรอบที่สองแล้วก็ลงระบบ
โปรเซสนี้มันจะต้องกินเวลาอีกกี่วัน
ก็ต้องอยู่ที่เขา ฉันว่าไม่น่าจะเกินสิบห้าวัน
สรุปว่าวันนี้ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วกำลังตรวจรับอยู่ซึ่งถ้ามันมีข้อแก้ไขหรือว่ามันยังไม่ตรงกับ ที โอ อาร์ ต้องให้เขาไปแก้ไขแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เขาแจ้งมาว่าเดี๋ยวเขาจะเอาช่างมาซ่อมให้ที่นี่เลยซึ่งวันนี้เราจะส่งมอบกันก่อนส่วนตรวจรับเราก็จะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับซึ่งวันนี้เขาเอารถมาส่งมอบแล้ว เดี๋ยวคนดูจะเข้าใจผิดนะครับว่าเห็นป้ายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหน่อยๆแต่ว่ายอดบริจาคมันประมาณสองล้านเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ายอดบริจาคจริงๆมันประมาณสองล้านนะทีเนี้ยตัวเงินที่มันได้มาสองล้านเนี่ยรถมันราคาที่เราทำ e-bidding ได้ประมาณล้านแปดใช่ไหมพอได้มาประมาณล้านแปดเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาทถูกปะซึ่งเงินที่ได้มาทั้งหมดสองล้านอ่ะเราเอาไปฝากเขตพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะตามระเบียบซึ่งเราไปฝากไว้ทั้งหมดสองล้านและลดราคาล้านแปดเนี่ยเราก็จะต้องเบิกมาจ่ายให้กับทางบริษัททีนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยเงินก็อยู่ที่เขตพื้นที่แสนกว่าบาทซึ่งก็จะถูกเก็บไว้ตามระเบียบและก็จะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อกรรมการสถานศึกษาเห็นชอบและจะถูกนำมาใช้เฉพาะเรื่องของรถคันนี้เอามาดูแล maintenance รถเข้าศูนย์ต่างๆนานาซึ่งหวังว่าเงินจำนวนนี้จะยังคงสามารถดูแลรถคันนี้ได้ไปอีกนานพอสมควรเพราะเหลือก็แสนกว่าบาทถ้าครูไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ยังพอมีเงินเหลือที่จะดูแลรถคันนี้อยู่คนที่อยู่ที่นี่ดูแลต่อด้วยซึ่งทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเงินไม่ได้อยู่เข้าเราไม่ได้เข้าโรงเรียนเงินอยู่ที่เขตพื้นที่ทุกอย่างอยู่บนกระบวนการในการใช้จ่ายอย่างถูกต้องจะได้เข้าใจตรงกัน ผมกล้าพูดถ้าไม่มีภรรยาผมนี่ผมไม่ได้ตัดนะครับหัวผมไม่โล้นนะฮะกลับบ้านไปคุยกับภรรยาจะตัดดีไหมเพราะจริงๆผมไม่ได้พูดนะผมแค่นี้ตัดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ยาวมันเทียบกับน้ำใจคนที่ให้มาสองล้านกว่าบาทมันเทียบไม่ได้ เรียบร้อยครับตอนนี้ส่งมอบรถรับส่งนักเรียนจากโครงการคนละบาทรถเพื่อน้องเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจรับอยู่นะครับก็อาจจะต้องมีการแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะแบบบางอันที่มันแบบอาจจะไม่ตรงซึ่งตอนนี้คณะกรรมการก็ประชุมกันอยู่นะครับอาจจะต้องไปเก็บงานอีกนิดนึงซึ่งก็อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมรถมาส่งมอบเรียบร้อยแล้วส่วนใครที่รอป้ายทะเบียนอยู่ก็อดใจอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เนาะ
ครับเดี๋ยวพวกผมอุ้มครูถ่ายรูปได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่ายังไงก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนักเรียนนะครับผู้ปกครองผู้บริหารกรรมการสถานศึกษาชุมชนทุกๆคนนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนเนื่องจากว่าผอ.ติดประชุมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณลูกเพจขอบคุณคนดูขอบคุณทุกคนที่มีจิตศรัทธาที่ช่วยสมทบทุนโครงการคนละบาทรถเพื่อน้องก็ไม่คิดเหมือนกันว่าความคิดบ้าๆความฝันลมๆแล้งๆในวันนั้นจะกลายเป็นจริงในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆถ้าไม่มีทุกคนเราก็ไม่ได้รถในวันนี้และทุกคนก็จะไม่ได้หัวโล้นในวันนั้น <laughs> นี่ยังไม่ยาวเลยเนี่ยหยอกไม่ตัดอีกขอท่าหน่อยครับขอท่า signature หน่อยวันนั้น
มีครับ
เป็นตัวแทนของนักเรียนขอบคุณทุกคนด้วยละกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยวันนี้ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
<laughs>